ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
เยาวราชค่ะ เย
ร้านอะไรครับ
เยาวราชโภชนาค่ะ
เยาวราชโภชนาร้านเราเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เออที่นี่เปิดมาเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบปีรุ่นที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ค่ะ อันนี้รุ่นที่สองค่ะ
งั้นก็แสดงว่ารุ่นแรกเป็น
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
อ่าสูตรเหล่านี้มาจาก
เออจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันค่ะ
อ่าถ้ารวมแล้วนี่น่าจะประมาณสักกี่ปีครับ
ห้าสิบห้าปีแล้วค่ะ
โอเคครับแล้วนี่ก็คือเป็นเมนูบางส่วนนะ
ใช่ค่ะ
เมนูบางส่วนเรามาดูครับเมนูบางส่วนนี่อันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้ไก่ไบโอบะค่ะ
ไก่ใบโอบะนี่จิ้มกันเลยนะน้ำจิ้มไก่ใบโอบะต่อด้วย
ค่ะ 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 หอยจ้อค่ะ
อันนี้เราทำเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ทอดเองเลยค่ะ
ครับผมและนี่คือ
อันนี้เกี๊ยวซ่าค่ะ
นี่
เกี๊ยวซ่าอร่อยนะคะ ต่างชาติชอบชอบ
ครับผม
ค่ะ
และนี่แหละครับ
อันนี้บะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอด
สูตรโบราณหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะสูตรพี่สาวสูตรเออ
อ่าเพราะเห็นคนใครไปใครมาก็ต้องสั่งเนี่ยเห็นวางโชว์หน้าร้านเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ที่หน้าร้านขายดีค่ะ
ครับผมมาฮะแล้วก็นี่คือ
อันนี้เจียมอีบะเต็งค่ะ
นี่เกี๊ยวอีบะเต็งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อด้วย
ข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูและที่พลาดไม่ได้คือ
ผัด ผัดหมี่ฮ่องกงค่ะ
ผัดหมี่ฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
และอีกเมนูที่พลาดไม่ได้คือ
บะหมี่ปลาสดค่ะ
บะหมี่ปลาสดใช้ปลาอะไรครับ
อันนี้ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงนะ
ค่ะ
อ่าฮะและถ้ามาแถว
เยาวราช
ครับผม
อย่าลืมแวะมาที่เยาวราชโภชนานะคะ
เชิญครับครัวคุณต๋อย
ค่ะครัวคุณต๋อย
อร่อยแถวนี้
อร่อยที่นี่
ครัวคุณต๋อยต้อง
ครัวคุณต้อง
อร่อย
อร่อยที่นี่
โอเคครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะ
ปักหมุดมาเลย
ค่ะ